อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
I love you, Bobby.
ในตอนกูกำลัง drip เมียมึงทำมาเป็นเสีย but กูไม่สนใจสักนิดทำตัวมันจะสิ้นชีวิตก็เพราะตัวกูมัน don't care มึงมึงไม่เลิกตอแย อยากให้ดูแล แต่กูไม่เอามาเป็นแม่คงไม่แฟร์เอาแค่คืนเดียวแท้ๆทำงานก็พอรู้กูไม่มีวันรวย CPall อ่ะกูให้เลยควยพูดอะไรก็ไม่ได้ความคิดมึงป่วย อยากรวยทางลัดคงต้องเล่นหวย ชีวิตอับจนดวงโคตรจะซวยกูยังหนีออกจากโลกคงต้องขึ้นกะทรวยขนาดห้องน้ำยังไม่มีกระบวย ตอแหลบริษัทนั้นไปได้สวยอ่าลุงพลนั้นเกมไปอีกหนึ่ง ยังเหลือลุงอีกคนอยู่มาเจ็ดปีไม่เคยเปลี่ยน ยังไม่รู้จักความจนฆ่าตัวตายก็เป็นหมื่น ไม่เห็นหัวประชาชน ประเทศไทยโคตรจะเสี่ยง หากพูดถึงรอต้องอดทน งบประมาณเอาไปใช้หลายล้าน คือภาษีของพวกกูทั้งนั้นซื้อรถถังมาพ่อมึงนักหนาไอ้สัสสิ่งที่พวกมึงจำกัด คืองบประมาณไอ้สัสสิ่งที่พวกกูกำจัด คือมันไม่ใช่แป้งโถประหลัดอ่ะความยุติธรรมมันไม่เคยมีอ่ะประเทศประชาชนจะอยู่ใต้ตีนอ่ะมึงพูดคุยอะไรกูไม่ได้ยินอ่ะพวกมึงมาตอแหลไม่ควรเข้าซีนบีด drip shit เข้ามาสร้างไม่ดีพูดเรื่องปัญญาอ่อนก็มาสร้างไม่ดีมึงควรออกไปก็จะสิ้นชีวิต ใส่เสื้อนักเรียนมึงใช้อะไรคิดใครๆก็รู้ว่ากูนี่เงินแสนใครๆก็รู้ พวกมึงมันปากเสียวส้นตีนให้มึงเลียเดี๋ยวกูทำให้ดู มึงว่าจะเงียบปากก็เดี๋ยวกูจะสเปดพอวุดกูฟูปุ้งปุ้งปุ้งเนียวไกลลูกโซเนลสะโพกจักรบาลในตอนกำลังดีเมียมึงทำมาเป็นเสียบาทกูไม่สนใจสักกันเน่ทำตัวมันจะเส้นชีวิตก็เพอตัวกูมัน don't care เมียมึงไม่เลิกตอแย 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 ยิงรัฐบาลปาปาปาแต่พอกูโดนสวนมาสักยิงตมตัวพูดอะไรไม่ค่อยได้บอกแต่เสียงโอโตโจนพวกมึงมาตอแลบอกปืนมันแค่ลา แล้วสักวันหนึ่งกูต้องมานับตังค์ก็พอพวกเหี้ยมันคงไม่รับฟังเลี้ยงตีนกันเก่งมันคงจะชอบกัน ไม่เป็นไรในกระเป๋ากูไม่ก็บอกได้ข้ามพังที่มึงน่ะซ่อนกันก็เหมือนเอาไฟเนได้แต่ไม่ได้ซ่อนความที่เมียมึงหากูก็บอกว่าลั่นกันของที่มึงซื้อให้เธอบอกไม่ได้ชอบมา มาแดดเจสสมองมึงตายบริหารประเทศโง่จะกับพวกมึงเป็นควายที่กูพูดอะไรไปมึงก็จะไม่เข้าใจก็สมควรแล้วกูภาษาคนไม่ใช่ภาษาควาย ไอ้ควาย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 